มักนี่แบบมีสเปกอยู่บ่น้องล่ะ
เป็นผู้ใหญ่กว่าแล้วก็อบอุ่นอยู่นำ
อืมอยากได้ผู้ใหญ่กว่าคือว่าสิอบอุ่นเนาะ
โดย
ถ้าคบหากันไปก็คือสิเป็นผู้ใหญ่หรือว่าดูแลเราได้เนาะ
แม่น
อืมแบบในครอบครัวเจ้านี่พออยู่พอกินอยู่บ่ล่ะหรือว่าแนวใด
ก็พออยู่พอกินอยู่
พออยู่พอกินอยู่เนาะ
อืม บ่ได้รู้สึกว่ามีสิ่งที่ขาดหายหรือว่าอยากได้
โดยกราบสำบายดีและสวัสดีเนาะเพื่อนพี่น้อง เอฟ ซี กันเบิดจุผู้จุคนเด้อเนาะเป็นภายในหรือต่างประเทศก็ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องสาวไลบ้านเฮาอีกแล้วเพื่อนพี่น้องเนาะโดยพบพ้อกับสาวไลในมื้อนี้เนาะก็เดินทางมาหาสาวโสดเพิ่นคือเก่าเพื่อนพี่น้องเนาะโดยสาวโสดผู้นี้ทั้งสาวไลยังบ่ทันได้เคยถ่ายทำน้องเพิ่นจักเทื่อเนาะเพื่อนพี่น้องเอ้ยโดยชื่อเสียงเรียงนามเพิ่นจังใดทั้งสาวไลก็ยังบ่ทันฮู้เทื่อเนาะโดยอาจังใดก็เข้าไปติดตามรับชมกันได้เนาะว่าสาวโสดผู้นี้เพิ่นชื่อว่าแนวใดแน่เนาะเพื่อนพี่น้องเอ้ยโดยโดยสำบายดีน้องล่ะ
โดย สบายดี
สบายดีเด้อ
โด ยอ้าผู้จบผู้งามเนาะ
โดย อืม แม่น
โดยเฮาก็ยังบ่เคยมาเพื่อนพี่น้องเอ้ยเนาะคือทางเอื้อยนี่ยังบ่เคยมาหาเจ้าจักเทื่อเลยเนาะ
แม่
เออขออนุญาตถามชื่อแล้วล่ะ
สาวๆก็บ่เคยคือกัน
โดยชื่อ
ชื่อว่าแนวใด
ชื่อนางมินตา
น้องมินตา
โดย
อืมมินตา
อายุได้จักปีแล้วนะ
อายุสิบเจ็ดสิบแปด
อายุสิบแปดปีเนาะ
อ๋อ สิบเจ็ดสิบแปด
โดย
ยังเรียนอยู่บ่หรือว่าแนวใด
ยังเรียนอยู่
อืมเรียนอยู่ปหยังนางเดี๋ยวนี้
คือเพิ่นยังเรียนอยู่เนาะ
ม. ห้า
มห้าโอ้กับปีนี้อยู่มห้าอีกจักปีสิจบบัดนี้นะ
มหก
อีกสอง
อีกสองปี
สองปี
โดย
โอ
เนาะก็สิจบ
้โดยโดย
ก็คือว่าจบนี่มีความฝันบ่อยากไปเรียนต่อหยังบ่หรือว่าหรือว่ามีความตั้งใจอยู่
ก็อยากไปเรียนต่ออยู่
อืมก็ว่าเรียนต่อน่ะอยากเป็นหยังนะ
เขาความฝันซื่อซื่อเด้ออยากเป็นตำรวจ
โอ้
อยากเป็นตำรวจเนาะ
โดยว่าแล้วก็อยากช่วยเหลือประชาชนนะเนาะอ่าโดยให้พี่น้องเอ้ยคือใฝ่ฝันมาแต่โดนน่ะบ่
แม่น
โดย
อื
ความฝันซื่อซื่อบ่หรือว่าตั้งใจเลยสิไปเลย
ม
ความฝัน
ความฝันถึงอ่าจะเป็นความฝันถ้ามันเป็นจริงเราก็ไปได้เนาะอ่า
ถ้าเป็นจริงก็ดีน้องเพิ่นว่า <laughs>
โดยถ้าเป็นจริงก็ดีเนาะพ่อพี่น้องเอ้ยโดยแล้ววันนี้คือเจ้านี่มีพี่น้องกันกี่คนน้องล่ะ
พี่น้องแบบ
แบบ
ลูก
แท้ๆ
เอื้อยน้องเจ้าหั้นนะเอื้อยน้อง
ป้าบ่ น้องแท้แท้
โดย
มีอยู่คนหนึ่ง
มีคนหนึ่ง
คนหนึ่ง มีอ้ายบ่หรือมีเอื้อย
อืม
มีอ้าย
มีอ้ายเนาะ
มีอ้าย โดย
อืม
บัดนี้อันลูกลูกของแม่เจ้านี่มีกันสองคนบ่
แม่
อืมมีเท่าเจ้ากับอ้าย
โดย
โอ
ก็คือเพิ่นเป็นลูกสาวหล้าเนาะ
้ อื
อืมโดย
ม เพิ่นน่ะเป็นลูกสาวหล้าเพิ่นพี่น้องเอ้ยเนาะ
ผู้จบผู้งามเนาะ
โอ้โอ้งามแล้วเนาะ
งามทั้งน่ารัก <laughs>
ว่าเรื่องอัน ผู้บ่าวจองก็อยู่ย้านว่าญาติกันอยู่ข้อยว่า
แม่นเนาะ
<laughs> โดยโดยอ่าให้พี่น้องเอ้ยแล้วบัดนี้คือทางเจ้าได้สาวแบบให้หน้าตะกร้าได้เฮ็ดอยู่บ่
เฮ็ด
เฮ็ดคือกันบ่
เฮ็ดไร่เฮ็ดนาคือกันเนาะ
โดย
เออโดยโดยให้พี่น้องเอ้ยมื้อนี้น่ะบ่ได้ไปโรงเรียนมื้อนี้
แม่น มื้อนี้วันเสาร์
มื้อนี้วันเสาร์เออโดยโดยเพิ่นก็ยังไปโรงเรียนอยู่เนาะ
อืม ไปโรงร่ำโรงเรียนก็แบบบ่มีผู้บ่าวผู้แพรมาหยอกบ่คือว่า
บ่มี
บ่มีเลยเป็น
อืม
โดย
ไปได้บ่หน้าตางามปานนี้
แบบ
แม่น
คันมีก็มีแต่หมู่
มีแต่หมู่
โดย
โอ้บางทีหมู่อาจจะหยอกไปหยอกมาแล้วเกิด
อืม แม่น <laughs> มาในรูปแบบหมู่บ่จักติ
ความรักได้ซะเนาะ
<laughs>
<laughs> โดยบางทีอาจจะมาในรูปแบบหมู่เออหยอกง่ายกันไปแหละ
แม่น
หลงมักหลงฮักก็มีได้เนาะ
แม่น
เออแม่พี่น้องเอ้ยมื้อนี้ก็ลมหน่อยเด้อแม่พี่น้องเอ้ยเนาะอืมอืมลมคือเก่าแม่พี่น้องเอ้ยอาจจะบ่ได้ยินเสียงปานใดก็ขอโทษขออภัยเนาะ
แม่นลมคือเก่าเนาะ ขอโทษขออภัยหลายๆเนาะ
โดยโดย
โดยทางน้องมินตานี่ได้กินข้าวกินน้ำแล้วบ่น้องหล้า
กินแล้ว
โอ้ กินแล้วเนาะ
แล้วยังกินน้องล่ะ
กินข้าวกับลาบ
โอ้
โอ้ย
อาหารดีแท้เนาะ
อาหารดีได้เนาะจังพอหั้นแหล้วจังพอจังหน้าตาสวยซะกับข้าวแต่ละมื้อเนาะ
อืม
<laughs> โดย
โดยบ่แม่นเลา อั่น ได้อาหารดีแต่มื้อนี้บ่จักบ่ <laughs>
<laughs> โดยอ่าการที่แบบว่าเออมาโอ้มาลมนำกันนี่แบบทางน้องนี่ถ่ายทำในการแบบอ่าเปิดใจบ่หรือว่าแนวใดน้องล่ะ
อา
เปิดใจ
เปิดใจบ่
อืม
โอ
โดย
ก็อยากมาเปิดใจหาคนโอ้คนลมบ่
้ โดย อืม
โดย
หรือว่าหาแฟนเลย
หาแบบหาแฟนนำก็ลมไปก่อน
อื
เออหาแฟนก็แม่นหาคนลมก็แม่นเนาะล่ะเนาะโดย
มโดย โดย
อืมแล้วคิดจั่งใดจั่งอยากหาอันอยากเปิดใจหาคนลมน้องล่ะ
อยากหาคนที่ อั่น เข้ามาเติมเต็ม
อ๋ออยากมาเอาอยากหาคนที่เติมเต็มสิ่งที่ขาดหายบ่ <laughs> เออ
อืม ก็คือเติมเต็มบ่ให้เหงาบ่ สิ่งที่ตอนนี้ก็คือแบบว่าเหงาบ่ เลย เลยอยากมีคนโอ้คนลมนำบ่
<laughs> โดย
อืมแล้วคนที่เจ้าโอ้เจ้าลมนำนี่แบบสมมุติว่ามีคนอ่าสนใจเจ้าเนาะแล้วเจ้าอยากโอ้ลมนำคนในแบบอ่าในหมู่บ้านหรือว่าในต่างประเทศอิหยังนี่นะ
โดย
แบบใด
แบบอ่าคนที่ว่าสนใจเจ้านี่เนาะแบบคนเจ้าสิลมนำนี่ทางใดก็ได้บ่หรือว่าในแบบใด
อ๋อ
ทางใดก็ได้
ทางใดก็ได้เนาะ
จั่งใดก็ได้เบิดเนาะ
โอ้โดยโดยโดยให้พี่น้องเอ้ย
อายุเดะซะ มีจำกัดอยู่บ่
ได้เบิดเลย
ได้เบิดเนาะ
ได้เบิดเลย
คันอันนั้นก็สี่สิบห้าลงมา
อืม
อื
สี่สิบห้าลงมา
ม
ก็ถือว่าเอาเป็นผู้ใหญ่นะเนาะ
โดย
อา
สี่สิบห้าลงมาหาประมาณซาวเนาะ
โดย
โดย
อืมเพราะว่าน้องตอนนี้ก็สิบแปดเนาะเจ็ดสิบแปดก็เอาแบบผู้ใหญ่กว่าเพิ่นแหน่หน่อยหนึ่ง
อืมโดย แม่น
<laughs> เออ
แต่ว่าเราก็ลม ลมกันไปก่อนบ่
โดย
ก็ถ้าถูกอกถูกใจก็เป็นแฟนเนาะ
โดย
ส่วนอันเรื่ เป็นผัวก็ต้องรอไปอีกอนาคตเนาะ เพราะว่าน้องเพิ่นยังอายุยังน้อยเดะ
<laughs> โดยอีกอย่างเพิ่นก็อยากหาคนแบบว่าโอ้ลมไปนำหรือว่าคุยกันไปก่อนเนาะ
แม่น
เพราะว่าน้องก็อยากหาคนคุยในเวลาเหงาๆว่าซั่นซะ
แม่น อีกอย่างเพิ่นก็ยังเรียนอยู่เดะ
อืม โดยอีกอย่างก็น้องก็ยังเรียนก็คบกันในวัยเรียนก็เพื่อเราเรียนจบก็อาจจะเข้าใจกันได้หลายอยู่ดอกเนาะ
แม่น
แม่น
<laughs> โดยโดยให้พี่น้องเอ้ยอืมวันนี้ก็คือทางน้องเพิ่นนี่ก็อายุอานามแบบทางผู้นี่ก็แบบสี่สิบลงมาหาซาว
สี่ สี่สิบห้าแล้วบ่
สี่สิบห้าบ่
แม่น
อืมให้สมมุติว่าเกินกว่าหันได้ซังล่ะสิคุยกับเพิ่นแบบใดคิดกันแบบใด
เกินนั้นก็ได้
เกินนั่นก็ได้เนาะ
โดย
ลองลองคุยกันเบิ่งเนาะ
คุย ถ้าอายุเกินหั้น เกินห้าสิบ เอ๊ย สี่สิบห้าขึ้นไปก็ลองคุยแบบว่าพ่อรักบ่หรือว่าอ้ายรักบ่หรือว่าจั่งใดเนาะ
เออก็คือว่าแล้วมันก็ขึ้นอยู่กับอ่าเราคุยกันแม่นบ่
โดย
แม่น
บางทีเราคุยกันแล้วบัดถึกมุกถึกใจหรือว่าด้วยความสงสารกับความรักมันก็มาจากความสงสารในสายๆ
อืม แม่นเนาะ
เอ้ยเนาะพ่อพี่น้องเอ้ย
<chuckles>
<laughs> มันก็บ่แน่บ่นอนนะน้องล่ะเนาะเรื่องความรักมันก็เป็นสิ่งที่ว่าสองคนคุยกัน
โดย อันนี้เราก็
ว่าเราสิคุยกันแบบใดหั้นนะ
แม่นเนาะ
อืม
โดย
แต่ว่าแน่ๆนี่น้องอยากคุยกันในฐานะอันคนรู้จักก่อนแม่นบ่
โดย
แล้วก็ต่อมาอาจจะเป็นผู้บ่าวหรือเป็นแฟนหั้นนะ
ต่อมาก็เป็นคนรู้ใจบ่ <chuckles>
โอ้ยเนาะมันก็ต้องแบบนั้นแหละพ่อแม่พี่น้องเอ้ย
พัฒนาไปเรื่อยเรื่อยเนาะ
อืมพัฒนาไปเรื่อยๆเนาะ
บ่แม่นสิว่าเปิดใจปุ๊บแล้ว อ่า เข้ามาเป็นแฟนโลดจั่งซี้บ่ได้เนาะ
โดย
ต้องทำความรู้จักกันก่อน
ต้องทำความรู้จักกับอ่าทางเฮาก็รู้จักเพิ่นเพิ่นก็รู้จักเฮาซะก่อนถึง่เว้าเรื่องผู้บ่าวผู้สาวเนาะ
แม น ทั้งสองฝ่ายเนาะ
อืมโดยโดย
แม่น
เฮ็ดจั่งใดน่ะปล่อยมันโลดเป็นหยังอะน่ะเจ้าจะโอ๊ยลมพัดบ่ <laughs> โดยโอ๊ยพ่อแม่พี่น้องเอ้ยงามเบิดทุกสิ่งทุกอย่าง
ลมพัดบ่ สะออนแต่ผมเนาะ ผมก็งามคนก็งาม ผมแท้บ่นี่หรือว่าไปต่อมา
ผมแท้
ผมแท้บ่
อืม ผมแท้เลยเนาะ
โดย
เออคือโจงยาวแท้น้องล่ะ
ไปตัดปลายมันดุแล้วมันก็ยาวไว
โอ
แบบว่ามักผม้ยาวแหน่บ่
โดย
อื
อืมโดยโดยแม่นแล้วผู้หญิงเราก็ต้องปล่อยผมยาวมันจึงสวยงามเนาะ
ม แม่น งามธรรมชาติเนาะ
โดย
บ่ได้เสริมบ่ได้แต่ง
แม่นแม่น บ่ได้เสริมได้แต่งบ่ล่ะ
บ่
ธรรมชาติเลย
โดย
ป๊าคือมางามแท้ซะน้องล่ะเนาะข้อยก็เดียวว่าเจ้าไปเติมแต่งอิหยังมาแล้วบ่เนาะ
แม่น
เอ
อือ
อน้องเพิ่นก็อยากสิอายแหน่น้อยหนึ่งเนาะก็บ่ติบ่ว่ากันพ่อแม่พี่น้องเอ้ยอ่าเคยออกกล้องจักเทื่อแล้วน้องล่ะ
แม่น
สองเทื่อนี้
สองเทื่อนี้โอ้
โดย
ออกออกครั้งแรกอยู่ในช่องใด
ช่องตู้สิทธิ์
อ๋ออ้าวเป็นหยังคืออย่าถ่ายทำซะ
ถ่ายโดนแล้วบ่มีคนติดต่อมา มีแต่
โอ้
ได้คุยกันหน่อยหนึ่งแล้วเขาก็ไป
โอ
อืมก็คือว่ายังบ่ได้คนโอ้คนลมเนาะ
้ โดยก็คือว่ายังบ่ทันได้เจอคนที่เฮาโอ้เฮาลมนำหรือว่าเจอคนที่คุยนำโดนปานใดเนาะ
ชะ แม่น แม่น
แบบเขาผ่านมาแล้วก็ผ่านไปจั่งซี้บ่
โดย
อืมแบบเราแบบอ่าเจ้าออกนำช่องใดช่องหนึ่งนี่แบบออกออกครั้งแรกเลยแม่นบ่ แล้วก็บ่ได้มีไผติดต่อมาเลยบ่
มีคนติดต่อมาก็ลมนำหน่อยเดียวเลาก็ไปหั้นนะ
โอ้เป็นคนทางใดน้องล่ะ
อืม
ฝั่งไทย
ทางไทยเอ
โดย
อ๋อ หนุ่ม
อโดยโดยให้พี่น้องเอ้ย
แต่ว่าตอนนั้นก็ทักมาโอ้ลมนำน้องนี่หลายอยู่บ่
ก็หลายอยู่
หลายอยู่บ่
โดย
อื
อืม โดย
ม
แต่ว่าต่างคนก็ทักมาแล้วก็เงียบไปเลยเนาะ
อืมเป็นจั่งใดน้องล่ะหรือว่าคุยกันยังบ่ทันได้เข้าใจหยังเลย
อ๋อโดย <laughs>
<laughs> ยังบ่ทันได้รู้เลยเนาะว่าความรักสิเป็นแบบใดเนาะ
โดย
ผ่านไปก่อนแล้วพ่อพี่น้องเอ้ย <laughs> อืมแล้วคือสมมุติว่าอ่าน้องถ่ายคลิปตอนนี้เนาะหรือว่าการเปิดใจหาคนคุยนี่เนาะถือว่า เอฟ ซี ของเอื้อยอยากติดต่อหาน้องทางติดต่อน้องได้จั่งใดน้องล่ะ
ทาง LINE
ทาง LINE บ่
โดย
โอ้มี LINE มีเฟซบ่
แม่น
อืมแบบแบบทางน้องนี่พร้อมแจกในถาอ่าพร้อมแจกทางหน้ากล้องบ่หรือว่าแนวใด
พร้อม
พร้อมบ่
พร้อมเลยเนาะ
เลยอ่ะพร้อมเลยซั้นล่ะหาคนคุยมันต้องแบบนี้เนาะก็ต้องพร้อมแจกเฟซแจก LINE เนาะ
แม่น ถ้าเราสิแบบ
เออ
บ่อยากแจกหน้าไมค์ก็สิมีทักเข้าหาน้อยเนาะ
โดยเราต้องแจกเข้าหน้าไมค์เลย
เพราะว่า แม่น บางคนเพิ่นเห็นเพิ่นอาจสิแบบจดไว้เลยจั่งซี้หั้นนะ
อาโดยโอ้อ่ะอันนี้ LINE น้องเพิ่น
เป็น อ่า คิว อาร์ code เนาะ เออ
คิว อาร์ code น้อง
สแกนเอาเด้อ ไผสแกนบ่ทันก็สามารถทักมาหาเราอีกเทื่อหนึ่งเนาะ
โดย อ่าใครสแกนบ่ได้ก็ลองติดต่อมาทางช่องสาวไลเนาะหรือว่าแต่ละช่องเนี่ยเพื่อนพี่น้องที่ว่าหลายคู่หลายคนมาถ่ายทำน้องเนาะแบบอ่าทางเฟซได้สละได้ดินอยู่บ่
โดย ทักมาช่องสาวสายก็ได้เด้อ
เฟซก็ลิ้น
ชื่อเฟซว่าอะไรลูก
ชื่อเฟซเราเป็นภาษาอังกฤษ
เป็นภาษาอังกฤษบ่
โดย
อืมอ่ะยกขึ้นสูงก็ได้ให้มันแจ้ง
อืม
เออใช้สายคือเหลื่อมแท้
บ่ เด้อแป๊บหนึ่ง
อ่าเป็นภาษาอังกฤษเนาะ
มินตาบ่
อ่าสักไว้เลยแม่นบ่นะ
โดย โดย
ถูกบ่ชื่อน้องมินตาแบบเป็นภาษาอังกฤษไผเอาท่านก็ท่านเอาบ่ท่านก็คอยติดต่อมาอีกทีหนึงเนาะ
แม่น
<laughs> โดยโดย
มันก็บ่อยากแจ้งปานใดเนาะ เราซูมกล้องใส่ก็มันอยากสะท้อนแสง
แม่นแม่น แม่นอยากสะท้อนแสงแน่เพื่อนพี่น้องเอ้ยก็บ่เป็นหยังเดี๋ยวก็ค่อยอ่าคุยกันดังไมค์ก็ได้เนาะ
แม่น
อืมอืมๆแบบคนที่จะโอ้จะร่วมกับเจ้าแบบเจ้ามักนี่แบบมีสเปคอยู่บ่น้องล่ะ
เป็นผู้ใหญ่กว่าแล้วก็อบอุ่นอยู่นำ
อืมอยากได้ผู้ใหญ่กว่าคือว่าสิอบอุ่นเนาะ
โดย
ถ้าคบหากันไปก็คือสิเป็นผู้ใหญ่หรือว่าดูแลเราได้เนาะ
แม่น
อืมแบบในครอบครัวเจ้านี่พออยู่พอกินอยู่บ่ล่ะหรือว่าแนวใด
ก็พออยู่พอกินอยู่
พออยู่พอกินอยู่เนาะ
อืม บ่ได้รู้สึกว่ามีสิ่งที่ขาดหายหรือว่าอยากได้แต่ว่าบ่ได้บ่
ก็มี
มีบ่
มีสิ่งหยังที่เจ้าอยากได้แล้วมันบ่ได้
ก็เฮ็ดเรือนก็ยังบ่มีเงินเดะ
โอ
เรือนของตัว้เองบ่หรือว่าเรือนแบบใด
เรือนใหม่นั่นแหละ เรือนแม่เรา
เรือนแม่บ่
อืม
โดย
โอ้หากแต่ว่าเรือนแม่นี่เป็นเรือนไม้แต่มันเก่าบ่หรือว่าแนวใด
ซื้อเรือนเก่าเขามาเฮ็ดหั้นนะ
โอ
อ๋อซื้อเฮือนเก่าท่าเจ้า
้
แล้วก็มาเฮ็ดมาแปลงอยู่
โดย
อ๋อ ตอนนี้เฮือนเจ้าอยู่ทางไหนน้องล่ะ
อยู่ลุ่มเลย
อ๋อ ทางพุ่นบ่
โดย
อ๋อ
ทางหลังพู้นเนาะ
โดยโดย
อันนี้เป็นเรือนเอื้อยบ่
อันนี้
แม่น
อันนี้มาแบบเฮือนญาติพี่น้องเนาะ
แม่น
อืม อืมอืมใช่พี่น้องเอ้ย คือว่าแหละทางน้องเพิ่นก็ อ่า ซื้อเฮือนก็เป็นเฮือนเก่าเพิ่นเนาะ
แม่น
อาจจะบ่แม่นเฮือนเฮาแบบว่าเฮ็ดดูแลหรือว่างามเนาะ
โดย
อืมวันนี้เจ้าก็อยากได้เฮือนงามบ่
แต่ถ้า
ได้
<laughs> อยากได้บ่
ก็อยากได้แหล้วเนาะ เราเห็นเรือนหมู่งามเราก็
อืม
โอ้ เรือนหมู่คืองามแท้ ว่าคิดอยากได้คือเพิ่นเนาะ
โดย โดย
อือฮึ
อืมเอาอันในมือเจ้ามันยังคือใส่แหวนข้างซ้ายน่ะ
อือ
แม่ให้ใส่
บ่ ฮะ
แม่ให้ใส่
แม่ให้ใส่
โดย
โอ้คือใส่ข้างซ้ายแล้วนะ แต่เก่าเพิ่นว่าว่าคนใส่ข้างซ้ายอาจจะมีคนจองนะเพิ่นน่ะ
เรา
แม่น หรือว่าแต่งงานแล้วนะ
แม่นบ่
อันนี้บ่มี
ยังบ่มีบ่
โดย
โอ้แล้วก็ใส่ตามคุ้นเคยว่าซั่นซะเนาะ
อืมเพราะว่า เพราะว่าบ้านเรา บ้านเราน่ะบ่ถือเนาะแต่ว่าทาง
อา
บ้านอื่นเพิ่นถือนะ แบบว่าใส่แหวนข้างนั้นข้างนี้หั้นนะ
โดย อื
แต่ว่าทางน้องนี่ใส่ซื่อซื่อเนาะ
ม
แม่ให้ใส่วะ
โดย
โดยแม่ให้ใส่ก็ใส่เพราะว่าเราใส่ข้างซ้ายหรือว่านิ้วนางมันสิคุ้นเคยนะเนาะ
แม่น
อืมโดยโดยให้พี่น้องก็บ่ว่ากันเนาะอันนี้ก็เป็นแบบบ้านเฮาเนาะ
โดยเพราะว่าบ้านเราบ่ได้ค่อยถือเรื่องนี้ปานใดหั้นนะ
อาอาจจะ โดยโดย
ใส่ตาม อ่า ความมักความชอบ ใส่แล้วนิ้วใดมันพอดีหรือว่า <chuckles>
อิหยังก็ใส่ไปเลยแม่นบ่ <laughs> เออเพื่อนพี่น้องเอ้ยเนาะคือว่าแหละอ่าทางน้องนี่ก็สมมุติว่ามักฮักกันกับอ่าทางผู้บ่าวผู้แพ้วเนาะมีคนติดต่อมาหรือว่าทักมาเนาะก็ลองคุยหรือว่าโอ้ลมกันไปก่อน
แม่น <chuckles>
โดย
เพราะว่าเราก็ยังบ่ทันได้ทำความรู้จักกันเราก็อยากอ่าทำความรู้จักกันไปกว่าหั้นจั่งเป็นชู้เป็นแฟนเนาะ
โดย
โดย
อืมโดย
อ่า ก็คือทางน้องนี่เนาะ มีหยังแบบว่าอยากฝากถึง อ่า หนุ่มที่สิเข้ามาลมนำอยู่บ่ <chuckles>
ก็อยากให้เข้ามาเติมเต็มให้แหน่เด้อ แบบ ก็เหงา
อ๋อโดยเหงา
เหงาจั่งซี้เนาะแบบว่า เข้ามาแบบว่าอย่าหลอกลวงเนาะ เว้าง่ายง่ายก็แบบ
แม่น
โดย
เพราะว่าน้องก็เบิ่งคนคือแบบ
อ่าคนซื่อๆใสๆแบบ
เป็นคนซื่อ แม่น ซื่อซื่อใสใส
เว้าแล้วก็คนบ่เคยตั๋วบ่เคยหลอกนะเบิ่งนี่ก็
เว้า แม่น คงสิแบบว่า
แม่นบ่ล่ะ
แม่น
คือสิบ่ทันคนปานใดเนาะ
อืม เออแบบคือเบิ่งแล้วก็คือสิบ่ทันคนปานใด
<chuckles> แม่น
แบบซื่อๆใสๆแบบผู้ใดเข้ามาในชีวิตน้องเพิ่นหรือว่ามาเติมเต็มให้น้องเพิ่นก็คุยกันด้วยจิตใจเนาะ
แม่นด้วยความรักแท้เนาะบ่ให้ตั๋วบ่ให้ลวงหลอกลวงน้องเพิ่น
หรือว่า ด้วยความรักแท้บ่ให้ ตั๋วน้องเพิ่น
แม่น
หรือว่ามักคนแบบนั้นบ่น้องล่ะ
บ่
บ่มัก <laughs> มักคนจริงใจเนาะล่ะเนาะ
<chuckles>
โดย
โดยถ้าไผจริงใจจะมักน้องหรือว่าจะ
โดย
คบหากับทางน้องเพิ่นก็ให้โอ้ลมกันศึกษาดูใจเนาะ
โดย
โดย อ่าก็คือ
เราจึงได้รู้กัน
น้องมินตรานี่เบิ่งคือสิเป็นคนเชื่อคนง่ายแท้บ่
แม่น
แม่นบ่ล่ะ
แม่นบ่
โดย
เออถ้าไผคุยมานี่สิเชื่อง่ายเลยแม่นบ่
แม่น ปักใจเลย
โอ
ปักใจเลย โอ้ย
้ถ้าสมมุติว่ามีคนมักฮักเจ้าหรือว่าโอ้ลมกับเจ้าถ้ามักนี่แบบมักสุดใจเลย
แม่น
อืม
เออ
เราก็เชื่อแหล้วเนาะ
หากสมมุติ
เราก็คิดว่า
อา บัดลาวน่ะมักสุดใจบัดสมมุติว่าผิดหวังก็ผิดหวังแบบสุดใจเลยนะข้อยเบิ่งนี่
แม่น <chuckles>
<laughs>
ลางเทื่ออาจสิ สิมีแบบว่าเพิ่นมาเว้าหยอกเราแบบว่ารักน้องคนเดียวจั่งซั้นจั่งซี้ น้องอาจสิหลงเชื่อเพิ่นแหล้วบัดนี้เนาะ
แม่น
เพราะว่าเราก็
อืม
ก็คือเว้าแหล้วเนาะ คำเว้าของลมปากเราก็บ่ฟ้าวเชื่อ เราต้อง
คุยกันก่อน
พิสูจน์แม่นพิสูจน์จากเวลาหรือว่าการกระทำเนาะ
โดย
โดย
หรือว่าคุยกันไปก่อนเพื่อเราจะตัดสินใจมักไผชอบไผเราก็ต้องได้ลมกันหั้นนะเนาะล่ะเนาะ
โดย
อืมโดย
เออเราก็ต้องเป็นช่วงแบบว่าเออเราลมกับเพิ่นเพิ่นลมกับเรามันก็ให้เวล่ำเวลาเราไปอีกหั้นนะเพื่อให้เราตัดสินใจว่าเออเรามั่นใจกับคนผู้นี้บ่แล้วเพิ่นมั่นใจกับตัวเราบ่เนาะ
โดย
อาจจะคุยกันเบิ่งก่อนหั้นนะ <laughs> อย่าฟ้าว
<chuckles> โดย
สรุปตัดสินใจหรือว่าเชื่อใจคนง่ายเด้อล่ะเด้อ
แม่น
โดย
เออเพราะว่าเราก็อ่าถึงสิเปิดใจเราก็บ่อยากให้น้องถูกตั๋วถูกหลอกเนาะเพราะว่าน้องก็เป็นคนยังแบบว่าอายุยังน้อย
แม่น แม่น
แล้วก็อีกอย่างน้องเพิ่นก็ยังเรียนแม่นบ่
แม่น
ถ้าไผจะคบน้องเพิ่นก็ต้องเข้าใจในการร่ำการเรียนน้องเพิ่นนำ
แม่นเนาะ บ่ให้ใจร้อนหลายเนาะ <chuckles>
อืมบ่ให้ใจร้อนก็คบกันไปโดนๆก่อนเนาะล่ะ
โดย
อืมโดย
<laughs> โดยโดย
อ่าก็คือ อ่า พ่อแม่ของน้องนี่เพิ่นก็มีอาชีพเฮ็ดเป็นของตัวเองบ่หรือว่าจั่งใด
เฮ็ดนา
อืมทั้งสอง
อาชีพเฮ็ดนาเนาะ
เบิดสองเลย
เฮ็ดนาเบิดเลย
โดย
บ่ได้มีแนวอื่นอ่าเฮ็ดเติมเต็มบ่ล่ะบ่ได้มีอาชีพ
อ๋อ เสริมอาชีพ
บ่
เสริมบ่บ่มี
เสริม บ่มีเลย
มีแต่เฮ็ดนาอย่างเดียวเนาะ
ก็คือแล้วไร่แล้วนาจั่งซี้ก็
แม่น
อืม
พากันอยู่ซื่อซื่อเนาะ
โดย
อืม
อืมแล้วทางน้องได้ซะบ่ได้เฮ็ดเวียกเฮ็ดงานหยังบ่ล่ะ
เราช่วงนี้เรียนเดะ
เออช่วงนี้เรียนก็บ่ได้ค่อยเฮ็ดเวียกเฮ็ดงานหยังเนาะ
โดย
อืมโดยโดยพี่น้องเอ้ยก็คือเว้าแหละเนาะ
เฮ็ดไร่เฮ็ดนาก็ข้าวก็กุ้มกินอยู่ล่ะวะเนาะ
กุ้ม
กุ้มบ่แต่ละปี
ก็คันปีใดที่ว่า อั่น บ่มีเงินอีหลีก็ขายข้าวก็บ่กุ้ม
บ่อยากกุ้มปานใดเนาะ
แม่น
อืม
อืม
คือว่าแหละบ้านเรามันก็บ่มีเวียกงานการสร้างเฮ็ดเนาะ
โดย แม่น
ถ้าแบบว่าจำเป็นอีหลีก็ต้องได้เอาข้าวเอาหยังไปขายแม่นบ่ล่ะ
บ่ค่อยมีโรงงานหลาย
แม่น
อืม
คืออยู่ทางประเทศอื่น
อืมอาจจะมันก็อาจจะแบบว่าข้าวก็บ่กุ้มมีหลายเราขายมันก็บ่กุ้มคือกันเดะแม่นบ่
แม่น
เพราะว่าเราก็เสียนำบ้านนำเมืองเนาะล่ะเนาะ
เพราะว่าเราก็บ่ได้เฮ็ดเวียกงานทำที่มีรายได้เดะ
อืม
ก็แนมเห็นแต่ข้าวหั้นแหละเอาไปขาย
อืมอือๆ
<chuckles>
<laughs> โดยว่าคือน้องอ่าไปร่ำไปเรียนนี่ค่าเทอมอิหยังก็ได้เสียอยู่บ่ล่ะ
ค่าเทอมหยังบ่ค่อยได้เสียเลย
อืมมีแต่ซื้ออุปกรณ์การเรียนซื่อๆ
แม่น
แต่ว่าเพิ่นบ่ได้เก็บบ่ซะแต่ละปี
อ๋อ
แต่ละปีเพิ่นเก็บ
เก็บแต่ว่ายังบ่ทันจ่ายบ่
อ๋อ
แม่น
แต่ละปีเสียอยู่เท่าไรน้องล่ะ
อืม
ตอนอยู่ ม.ต้นน่ะเสียแสนเจ็ด อยู่ ม.
อืม
ปลายน่ะเสียแสนแปด
อาอยู่มห้ายังบ่รู้ว่าเสียเท่าไร
ม.ปลายนี่แหละแสนแปด
แสนแปด
อ๋อแสนแปด
แสนแปดสิบพันกีบเนาะ
อ๋ โดยว่าแล้วก็ตกอยู่ สามร้อยกว่า
แม่น เกือบสี่ร้อย
อืม โดยโดยเนาะเพื่อนพี่น้องเอ้ย
ค่าเทอมก็ถือว่าบ่แพงปานใดเนาะ แต่ว่าสำหรับผู้ที่บ่มีแหน่ก็ถือว่าแพงเนาะ
อืม โอ้ยข้อยหาเกี่ยวข้าวสามสี่มื้อยังบ่ได้ส่ำนี้เด้เขาว่า <laughs>
<chuckles> โอ้ เกี่ยวข้าวเดี๋ยวนี้มันก็แพงแล้วเดะสาวไล
อืม
วันหนึ่งก็แสนห้าแล้วเดะ <chuckles> แม่น
บ่ เออโดยโดยเนาะอ่าก็มีแต่โอ้ลมกับน้องเพิ่นก็ถือว่า
โสดพอสมควรเนาะ
ให้เจอคนแบบว่าจริงใจเนาะล่ะเด้อ
โดย
ถ้ามีคนทักเข้ามาคนโอ้คนลมก็ขอให้สมหวังในความรักหรือว่าคนที่คุยกับเจ้าแบบจริงๆจังๆเนาะ
แม่น ให้พ้อ
โดย
ผู้ที่จริงจังเนาะ
โดย
บ่ให้พ้อผู้ที่หลอกลวง
เออ
โดย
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 น้องอ่ามินน้องหยังนะ
มินตา
มินตาเนาะอ่าน้องมินตาก็
ชื่อก็ม่วนเนาะ คนก็งาม
<laughs> ชื่อก็ม่วนนะหากสาวไลก็อยากลืมนะเพราะว่าสาวไลบ่เคยมาหาเพิ่นเนาะครั้งแรกของสาวไลพ่อแม่พี่น้องที่ว่ามาหาสาวงามๆผู้น่ารักเป็นตาแพงเนาะ
โดย
โอ้ยถ้าผู้ใดเอาไปได้เป็นเป็นชู้เป็นแฟนนี่ถือว่ามีความสุขแหละ
อืม โดยแม่น
อืมเพราะว่าน้องเป็นคนซื่อๆใสๆเนาะ
ลืมถามน้องอย่างหนึ่งเนาะ อ่า น้องนี่แบบว่าเวียกการงานในเรือน นึ่งข้าวนึ่งน้ำ เฮ็ดอาหารกับข้าวนี่ได้อยู่บ่
ได้
ได้เฮ็ดเป็นเบิดบ่
บางอันก็เฮ็ดเป็น บางอันก็ยังเฮ็ดบ่เป็น
อืม
ก็คือว่าเฮ็ดส่ำเราเฮ็ดได้ว่าซั่นซะเนาะ
โดย
อ๋อคำว่าสิมีคู่มีคิงหรือว่าคบหากันไปเราก็ต้องได้แต่งกับข้าวแต่งอิหยังสู่กันกินแม่นบ่มันก็
อ๋อ โดย โดย แม่น
โดย
ต้องได้ฝึกฝนหรือว่าร่ำเรียนมาอีกเนาะ
แม่น
โดย
ต้องฝึกไว้เด้อแต่เดี๋ยวนี้เด้อ <chuckles>
<laughs> เดี๋ยวไว้อ่าโอกาสหน้าสั่งค่อยไปหาน้องเพิ่นอยู่เรือนเนาะ
แม่น แล้วก็ไปเบิ่งเรือนเพิ่นเลยเนาะ
อ่า โดยที่ว่าเรือนเพิ่นว่าว่าเป็นเรือนไม้แบบเรือนเก่าๆแม่นบ่น้องล่ะ
โดย
โอ้บางทีอาจจะผู้บ่าวเห็นบางทีอาจจะเอ็นดูสงสารผู้ลางคนก็บ่เห็นเรือนเห็นซานมันก็สิตอบตกลงกันบ่ได้แม่นบ่
โดย
แม่น
มันก็ต้องได้เห็นทั้งสองข้ามสองฝ่ายเนาะหรือว่าได้คุยกันก็ผู้บ่าวโทรมาอิหยังก็ลองอ่าเปิดกล้องหรือว่าอิหยังคุยกันแหน่แหละเนาะ
แม่น แม่น
โดย
เออบ่แม่นว่าสิไปปิดบังไว้เด้อแม่พี่น้องเอ้ยเนาะอันนี้น้องเว้าตามตรงแม่นบ่บ่ได้ตั๋วอิหยังบ่น้องล่ะ
<chuckles> โดย
บ่ บ่ได้ตั๋ว
บ่ได้ตั๋ว
ความจริงเลยเนาะ
โดย
ความจริงเลยเนาะเรือนซานเจ้าก็ถึงสิพออยู่พอกินก็แบบเรือนหลังเก่าๆซั่นซะเนาะ
อืม อืม
อืมโดยโดยโดยอ่ะจั่งใดก็ว่าจั่งใดสาวสายเฮา
เออ เราก็
ถือว่าคุยกับน้องเพิ่นก็โดนเติบแล้วเนาะ
แม่น
แล้วก็พอรู้เรื่องรู้ราวแล้วแม่นบ่โดยยิ้มงาม <laughs>
ก็มีแต่อยากจบคลิปลงเพียงเท่านี้ แล้วก็พบพ้อกันในคลิปต่อไปเนาะ
โดย โดยถ้าคลิปต่อไปก็พู้นแหละเจอกันกับอ่าน้องเพิ่นอยู่เรือนบัดนี้เนาะ
โดย แม่น
โดยโดยจั่งใดก็ขอบมกขอบใจหลายๆเนาะที่ว่ามาโอ้มาลมนำทางเอื้อยเด้อโดยสบายดีน้องล่ะ
โดย สบายดี
สบายดี
โดย เออโอเคเพื่อนพี่น้องเนาะมื้อนี้เฮาก็มาหาน้องมินตราเนาะเพื่อนพี่น้องเอ้ยเพิ่นก็หน้าตาเพิ่นก็สะสวยเนาะแล้วก็เป็นเด็กซื่อๆใสๆเนาะเพื่อนพี่น้องเอ้ยเพิ่นก็อยากเปิดใจหาคนคุยเนาะเพื่อนพี่น้องเนาะผู้ใดถึกมกถึกใจหรือว่าอยากคุยกับเพิ่นก็ลองทักลองหยังเข้ามาเบิ่งเนาะเพื่อนพี่น้องเอ้ยลองคุยกันเบิ่งเนาะในระหว่างคนสองคนเพื่อนพี่น้องเอ้ยโดย สิ่งใดก็ขอมกขอบใจหลายๆที่เข้ามาติดตามรับชมคลิปของสาวไลแต่ต้นจนจบได้ก็บ่ข้ามโฆษณาเนาะโดยไปสำหรับคลิปนี้สาวไลกล่าวคำว่าสำบายดีเด้อ